السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ขอคารวะแด่ท่าน อาจารย์สนิท เอี่ยมฤทธิ์นายกสมาคมกอรีแห่งประเทศไทย ในความอุปถัมภ์ของท่านจุฬาราชมนตรี คณะกรรมการ สมาคม คณะกรรมการตัดสิน ท่านผู้มีเกียรติ บรรดาผู้ปกครองของนักกอรีและบรรดานักกอรี ทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศ ของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งถือว่าเป็น พระคัมภีร์ที่ นอกเหนือจากจะได้รับ การดูแล มีการอัญเชิญมีการอ่านกันมากที่สุดในโลก ยังได้รับ ข้อวิจารณ์ เกี่ยวกับอัลกุรอานนี้ ไม่น้อยทีเดียว เพราะอัลกุรอานนั้น เป็นหนึ่งในสาม ของศาสนาอิสลาม ที่ถูกเพ่งเล็งมากที่สุด ถูกกล่าวขานมากที่สุด จากกลุ่มบุคคลสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มของญาเฮล กลุ่มของคนที่ไม่รู้เรื่องราวอันลึกซึ้ง เกี่ยวกับศาสนาอิสลาม กลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มที่รู้ แต่มีอคติ ต่อศาสนาอิสลาม เสาหลักสามประการของศาสนาอิสลามที่เขาต้องการจะทำลายนั้นก็คือหนึ่ง พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน แต่ท่านเชื่อเถอะ อัลลอฮฺตะอาลาได้ประกาศไว้แล้วว่า อินนาอันซันนาฮุซิกร วะอินนา นะฮนุละฮู นาฟิอะฮาฟิซูน คือสรุป ว่าอัลลอฮฺตะอาลารักษาพระมหากัมภีร์อัลกุรอาน จึงไม่มีใครที่สามารถจะทำลายได้ เสาหลักที่สองคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีคนต้องการที่จะ ใส่ไคล้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหลายรูปแบบ จนกระทั่งเป็นกระแสดัง ในยุคนี้ เกี่ยวกับองค์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเดือนนี้เป็นเดือนเมาลิดด้วย การจัดเมาลิดในแต่ละครั้ง ควรที่จะได้หยิบยก ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาแสดง ที่ผมบอกว่าเป็นกระแสดังที่สุดก็คือว่าในยุโรป มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนกระทั่งมีการ เกิดฆาตกรรม เกิดขึ้น ในวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นครูวิทยาศาสตร์ เป็นครูประวัติศาสตร์ เป็นชาวยุโรป ชาวฝรั่งเศส เหตุก็คือว่าเป็นบุคคลเป็นครูที่ ต้องการจะเผยแพร่ การ์ตูนล้อเลียนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นการ์ตูน ที่ผลิตโดย สำนักพิมพ์ ชาลีเอบโด ซึ่งย้อนกลับไป5 ปี สำนักพิมพ์นี้ก็ถูกถล่มคนตายไป12 คน เพราะใส่ไคล้ท่านนบีมุฮัมมัดว่าเป็นหัวหน้าโจร ว่าเป็นหัวหน้าผู้ก่อการร้าย เป็นความเท็จ ที่คนเหล่านี้ต้องการจะใส่ใคร มาเกิดเรื่องหลังจากนั้น5 ปี ก็มีการ์ตูนมาแสดงในห้องเรียน ที่กรุงปารีส จึงทำให้ มุสลิมไม่พอใจ แล้วก็บุกไปฆ่า อาจารย์คนนี้ เมื่อวันที่ 16 หลังจากนั้นอีกไม่เกิน2 อาทิตย์ ที่ฝรั่งเศสนี่ก็เหมือนกันมีการฆ่าไป 2-3 คน ใกล้โบสถ์แห่งหนึ่ง เพราะอย่าลืมว่าพื้นฐานของ ฝรั่งเศสนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องการ์ตูนอย่างเดียว แต่ว่า ผู้นำประเทศ ให้ท้าย ผู้นำประเทศ สนับสนุน ในการใช้ เสรีภาพ ของความเป็นมนุษย์ มาละเมิดสิทธิความเชื่อในศาสนาอิสลาม จึงทำให้เกิดโกลาหล แม้กระทั่ง รัฐมนตรีมหาดไทย ของฝรั่งเศส ก็ยังมีอคติ เกี่ยวกับเรื่องของ อาหารฮาลาล บอกว่าอาหารฮาลาล นั้นเป็นการแบ่งแยก เป็นการแบ่งแยกของสังคมคนในสังคม ไม่ต้องการให้มีอาหารฮาลาลในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเขาไม่เคยไปแตะต้องอาหาร ของ ยิว ที่เรียกว่าอาหารโคเชอร์ ซึ่งก็เป็นอาหารคล้ายๆกับฮาลาล ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกับอาหารเจ ไม่มีความแตกต่างอะไรกับอาหารมังสวิรัติ แต่ความเป็นอคติต่อศาสนาอิสลามในรัฐคารวาสของ ฝรั่งเศส จึงทำให้มุสลิม 5-6 ล้านคนในฝรั่งเศส ซึ่งมีจำนวนผู้คนที่นับถือศาสนาอิสลามใน ยุโรปมากที่สุด ได้รับการกลั่นแกล้งท่านดูคลิปไหมครับ มุสลิมาที่สวมฮิญาบ ก็ถูกทำร้ายกลางถนน ในขณะที่เขาห้ามหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปรากฏว่ามีการปิดมัสยิดไป 30 กว่าแห่ง องค์กรศาสนาอีกหลายแห่ง จนกระทั่ง มีไม่คนวันศุกร์ไม่สามารถจะละหมาดในมัสยิดได้ก็ไปละหมาดกลางถนน ยังไม่พอครับ คนที่มีอคติก็มายืนหน้าอิหมัม แล้วก็ถือป้ายคัดค้าน แล้วก็ร้องเพลงเพื่อรบกวนสมาธิของคนกำลังละหมาด นี่คือ อะไรครับนี่คือการใช้ เสรีภาพของตนเองเกินไปกว่า สิ่งที่ควรจะเป็น ที่ผมต้องยกเรื่องนี้มาเพราะเกี่ยวข้องกับอัลกุรอาน เพราะคนเหล่านี้หาว่าอัลกุรอานนั้น เป็นคัมภีร์ที่ สอนให้คนเป็นผู้ก่อการร้าย สอนให้คนทำสงคราม ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ได้มีความเข้าใจในอัลกุรอานที่แท้จริง หรือเข้าใจแต่ก็บิดเบือน ทั้งที่อัลกุรอานนั้นมีโองการอยู่ถึง 6,660 กว่าอายะห์60 กว่าโองการ มีถ้อยคำไม่รู้กี่แสน มีถ้อยคำเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับเรื่องสงครามนั้นไม่เกิน6คำ ในกุรอานหลายแสนคำนี่นะครับ มีเกี่ยวกับเรื่องสงครามไม่เกิน6คำ ซึ่งตรงกันข้าม กับคำว่าสันติ ที่เรียกว่าอัสสลาม ถูกบรรจุในพระคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมากกว่า300คำ แต่ก็ยังถูกกล่าวหา ว่าอัลกุรอานนั้นสอนให้คนเป็นผู้ก่อการร้าย ซึ่งเรื่องนี้ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องมุสลิมว่า อัลกุรอานนั้น เป็นพระคำของพระเจ้า หลายคนบอกว่าไม่ใช่เป็นคำของพระเจ้า มุฮัมมัดนั้น ได้ ลอกเลียนแบบมาจากคัมภีร์โตรา หรือเตารอต แล้วก็คัมภีร์ไบเบิลคืออินญีล กล่าวหากันมากมาย ทั้งที่อัลกุรอานนั้นได้ท้าทายไว้แล้ว 1,400 กว่าปีมา ว่าถ้าหากว่าใครคิดว่าอัลกุรอานไม่ได้มาจากพระเจ้าให้ทำเลียนแบบมาได้ ให้เหมือนกับอัลกุรอานแม้แต่เพียงบทเดียวก็ตาม จนกระทั่งบัดนี้ก็ไม่มีใครที่สามารถ ได้ ทำกุรอานเลียนแบบได้ ถึงกระนั้นก็ตาม คนเหล่านี้ก็ยังไม่ละวาง ในการที่จะหาข้อบกพร่อง เกี่ยวกับเรื่องของพระมหากัมภีร์อัลกุรอาน เขาบอกคัมภีร์อัลกุรอานนั้น ในอัลกุรอานบอก นะบอกว่า อะไรครับ ในอัลกุรอานที่บอกว่า อาฟาลายะตะดับบารูน อัลกุรอาน วะลากานะมินฆอยริ มินอินดีฆอยริลละ นะลาวะญะดู ฟีฮิ ลาวะญะดูฟีฮิอะไรครับ อิกติลาฟันกะซีรอ อัลกุรอานบอกเอง บอกว่าถ้าหากว่าอัลกุรอานท่านพวกเจ้าทั้งหลายไม่ได้พิจารณาอัลกุรอานกระนั้นหรือ ว่าอัลกุรอานนั้นถ้ามาจากนอกจากพระเจ้าแล้วไซ ก็จะมีข้อขัดแย้งกันในระหว่างโองการต่อโองการทั้งหมด ต้องมีการขัดแย้งกันแน่นอน กุรอานบอกอย่างนี้ คนเหล่านี้เป็นคนเก่งครับ ยังหยิบอัลกุรอานบทนี้มาแทง ใจของมุสลิมได้อีก แทงตรงไหนล่ะครับ แทงตรงบอกว่าก็ในเมื่อท่านนบีเป็นผู้บอกเอง บอกว่าอินนัลกุรอานะนูซิอุนซิละ อาลาซะบะติอะฮรุฟิน บอกว่าอัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมา ในห้ารูปแบบ ในห้าอักษร ในห้าแนวทาง นั่นแปลว่า ในเมื่อว่ามีตั้งเจ็ดแบบแล้วบอกว่าอัลกุรอานบอกอะไรอัลกุรอานบอกว่าถ้า มานอกจากพระเจ้าแล้วนอกจากอัลลอฮ์แล้วเราก็จะต้องมีความแตกต่าง และไอ้ที่เจ็ดอย่างนี้ไม่แตกต่างเหรอเห็นไหมครับ เขาเล่นสองหลักเลย เล่นอัลกุรอาน บอกถ้าหากว่าอัลกุรอานไม่แตกต่างก็แปลว่าไอ้หะดีษของท่านนบีนั้นโกหก แปลว่านบีพูดไม่จริงทั้งที่หะดีษนี่หะดีษซอฮีห์ มุตะวาติร แปลว่าต้องโกหกอันหนึ่งอันใด ถ้าหากว่าอัลกุรอานไม่มีการแตกต่าง หะดีษบทนี้ก็ต้องไม่ใช่นบีพูดโกหกเห็นไหมครับเขาเล่นสองทางเลย และที่บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นเป็นคนอะไรครับ เป็นคนอุมมี อุมมีแปลว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ คนเหล่านี้ก็ยังหาว่าท่านนบีนั้นโกหกอีก บอกอ่านไม่ออกยังไงอัลกุรอานที่บอกว่าอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก ก็ญิบรีนกาเบรียล บอกกับนบีมุฮัมมัดเอง บอกว่ามุฮัมมัดเอ๋ยจงอ่านเถิด ก็ในเมื่อว่ากูนบี อ่านไม่เป็นและจะบอกให้อ่านทำไมเห็นไหมครับ นั่นแสดงให้เห็นว่านบีอ่านเป็น แต่นั้นคำที่บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้น ไม่เป็นคนอ่านไม่เป็นเขียนไม่ออกจึง โกหก คนอ่านไม่เป็นเขียนไม่ออกเป็นนักการค้าได้ยังไง ไปค้าที่ประเทศชามค้ากับอบูตอลิบเป็นนักการค้าได้ยังไง เห็นไหมครับนี่คือแง่มุมที่เขาโจมตี ผมจึงเอาเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอาน มาอธิบายเล็กๆในระหว่างที่เขากำลังรวมคะแนนกันเนี่ย นะ ระหว่างเขารวมคะแนนเนี่ย เพื่อต้องการที่จะให้ท่านทั้งหลายที่มาฟังกุรอานแล้วจะได้รับรู้ว่ากุรอานของเรานั้น ถูกขีดถูกข่วน นะครับถูกกล่าวหาต่างๆนานา แต่ท่านเชื่อเถอะอัลลอฮฺตาลารักษา เห็นไหมครับได้ยินไหม มีการประกาศว่าวันเผาอัลกุรอาน จำได้ไหม วันเผาอัลกุรอานผมบอกว่าให้เผาไปเถอะ อัลกุรอานมันไม่มีทางในการที่จะหายไปจากโลกใบนี้ เพราะอัลกุรอานนั้นฟิสซูดูร กุรอานมันอยู่ในใจ คนท่องจำกุรอานเวลานี้เท่าไหร่ จะให้กุรอานหมดไปก็จากโลกนี้ก็คือต้องฆ่ามุสลิมให้หมด 2,000 ล้านคน ถ้าอย่างนั้นกุรอานต้องอยู่ แต่ สิ่งที่ผมเล่ามานั้นเนี่ย เป็นข้อกล่าวหา โดยถ้อยคำคำว่ากล่าวหานั้นแปลว่ายังไม่จริง เห็นไหมครับ คำว่ากล่าวหาเนี่ยยัซ นะภาษาอาหรับเรายัซุม การกล่าวหาเนี่ยแปลว่ายังไม่จริง และข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นดังที่กล่าวแล้วนั้น แม้หะดีษนั้นจะบอกว่าอัลกุรอานถูกประทานมาใน7 ฮุรุฟ นะครับ แล้วก็เขาเรียกอาลาซาบะติอะฮรุฟินเนี่ย ไม่ใช่7กิรออะห์ ต้องเข้าใจนะ7ทิศทาง7แนวทางในการอ่าน นะครับซึ่งว่างๆก็จะมาเล่าให้ฟังว่า7ฮุรุฟกับไอ้กิรออะห์ทั้ง7ทั้ง10เนี่ยเป็นยังไงมันเกี่ยวข้องกันไหมมันเกี่ยวข้องกันบ้าง แต่ในหะดีษที่บอกว่า7ฮุรุฟนั้นเนี่ยไม่ใช่7กิรออะห์ นะมันเป็นวิธีการอ่านเท่านั้นเอง นะครับผมยกตัวอย่างนิดเดียวเดี๋ยวจะหาว่าแวะมาแล้วแล้วก็ไม่เข้าไปดู ในอัลกุรอานที่ใช้คำว่ายิบรีล ยิบรีลเนี่ย นะครับ ยิบรีลนั้นมันเป็น ที่เรากิรออาหรืออ่านของ นาเฟีย ฮัฟส์อันนาเฟีย นะครับ แต่ว่า นี่เขาเรียกว่ากิรออาหลักที่มุสลิมส่วนใหญ่ในโลก แต่มีอีกตั้ง6กิรออา6วิธีการอ่านอย่างเช่นบางคนอ่าน ไม่อ่านยิบรีน อ่านยับรีน เห็นไหมฮะอ่านยับรีน บางคนอ่านอะไรครับ ยับรออีล บางคนอ่านยับรออีล บางคนอ่านระหว่างยากับฮัมซะ อ่าน ยับรออีล ยับรออีลเห็นไหมฮะเนี่ยคืออย่างนี้เขาเรียกว่าสำเนียงลาญะ มันไม่ได้มีการแตกต่างมันไม่ได้มีการไม่เหมือนกัน ดังนั้นอัลกุรอานจึงไม่ได้มีการขัดกันแต่ประการใดและหะดีษนี้ก็เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ด้วยนบีก็ไม่ได้พูดโกหกนบีต่อรองกับญิบรีลด้วยซ้ำไป ต่อรองกับญิบรีลให้ไปต่อรองกับอัลลอฮ์หน่อย บอกประชาชาติของท่านนั้นมีหลากหลายมีหลายตระกูลมีหลายสำเนียงมันเหมือนสำเนียงใต้สำเนียงไปอีสานสำเนียงกลาง อาจจะมีการเพี้ยนกันในเรื่องของสำเนียงแต่ข้อความตรงนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ประการใด ฉันใดก็ฉันนั้นอัลกุรอานเจ็ดฮุรุฟเจ็ดอักษรเจ็ดแนวทางนั้นก็คือเป็นเรื่องของ สำเนียงในการอ่านอาจจะเพี้ยนแต่ว่าตัวของมันอย่างเดิมมีผิด นิดหน่อยเช่นมาลิกิยามิดดีน นะครับมาลิกิยามิดดีนนาเฟียอัน มาลิกิยามิดดีน นะแต่ว่าในกิรออาอื่นอ่านมาลิกิยามิดดีนเห็นไหมครับมาลิกิยามิดดีน นะครับหรือซิรอตัลมุสตะกีมบางคนใช้ซีรอตัวซีนซีรอ ตัลมุสตะกีมนะครับซึ่งอันเนี้ยเรื่องของกิรออะห์ นะแต่ว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะ ลึกซึ้งยาวนิดนึงสำหรับคนอ่านกอรีแต่ผมบอกให้ฟังว่าผมเปิดประตูให้ท่านได้ไปศึกษา บรรดานักกอรี อย่าอ่านอย่างเดียว อย่าอ่านอย่างเดียวจะต้องพิจารณา นะ อัลลอฮฺตะอาลาบอกอัฟลายะตะดับบารูนอัลกุรอาน นะครับจึงอยากจะฝากกับบรรดานักกอรีและทุกท่านว่า เราเดินมาถูก แต่ว่าต้องเดินให้มันครบสมบูรณ์ว่าข้างทางมันมีอะไรบ้าง นะครับอย่าเดินไปเอาละงูอย่างเดียว ข้างทางมีอะไรบ้าง นะดูที่ว่า กุรอานนี่มันว่ายังไงนะแล้วก็กุรอานสำคัญยังไงแล้วก็เรื่องของหลักการอ่านเป็นยังไงข้างทางนะเก็บให้หมดนะอย่าเดินมือเปล่านะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านั้นครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์